เหรียญ5บาทที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ เป็นเหรียญ5บาทชนิดบางปีพ.ศ. 2551 เป็นเหรียญผลิตน้อยอันดับที่3นะคะเพื่อนๆจ๋า
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญหายากเหรียญโบราณ วันนี้พี่จอย จะพา เพื่อนๆมาชมเหรียญ5บาท ที่หายาก ผลิตน้อยอันดับที่4กันนะคะ เมื่อวานพี่จอยก็ พูดถึงเหรียญ10บาท วันนี้ขอ เป็นเหรียญ5บาท ที่ผลิตน้อยติดอันดับที่4นะคะ เป็นของปีพ.ศ. 2551 เป็นเหรียญ5บาท ที่ แบบบางนะคะเพื่อนๆจ๋า จริงๆแล้ว เหรียญ5บาทที่ ปีพ.ศ. 2551 จะมีเป็น2รุ่นนะคะ จะมีแบบหนากับแบบบางนะคะเพื่อนๆจ๋า แต่ว่าถ้าเป็นแบบบางชนิดใหม่นะคะ ก็จะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะคะ ก็จะเป็นการผลิต น้อย อันดับที่4ของปีพ.ศ. 2551 นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นชนิด แบบบางนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ติดอันดับที่4ของเหรียญที่ผลิตน้อยนะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลของเหรียญ ด้านหัวก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะคะ เขาจะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็จะเป็นชนิดบางด้วยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะคะเพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ปีพ.ศ. 2551 ชนิดบางนะคะ ผลิตน้อย อันดับที่4นะคะ เขาจะมี2แบบนะคะ มีแบบหนากับแบบบางนะคะ แบบบางจะผลิตน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอ ก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพราะว่ามีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมาประมาณนี้นะคะ พี่จอยเป็นคนชอบเก็บชอบสะสมอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็น วัดเบญจมบพิตรนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมากนะคะ เพื่อนๆ เก็บได้เก็บเลยนะคะ เป็นเหรียญ5บาทปีพ.ศ. 2551 ชนิด บางนะคะ ติดอันดับที่4 ที่ผลิตน้อยติดอันดับที่4 จำนวนการผลิตอยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆจ๋าที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกลิ้ง แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ